สวัสดีครับทุกคนและทุกๆคน คลิปนี้นะครับผมจะสอนทำต้มซุปไก่ ต้มซุปไก่ที่จะสอนทำวันนี้เนี่ยเป็นต้มซุปไก่แบบเบตงเนาะถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและเริ่มลงมือทำได้เลยครับ ส่วนผสมทำ ซุปไก่เบตง ไก่เนี่ยเลือกเป็นส่วนที่ติดกระดูกนะครับ แล้วก็หั่นชิ้นพอดีพอดีเนาะรากผักชี กระเทียมจีน ขิง ตะไคร้ พริกแดงจินดา พริกไทยดำ อบเชย ลูกกระวานขาว ป่วยกั๊ก การพลู หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ผักชีไทย ผักชีฝรั่ง หอมเจียว ส่วนผสมทำน้ำปรุงรส น้ำมะนาว เกลือแกง น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำมะขามเปียก น้ำมันหอมเจียว น้ำเปล่า เริ่มทำต้มซุปไก่แบบเบตง ใส่น้ำมันเข้าไปนะครับ น้ำมันที่ได้จากการเจียวหอม จุดไฟใช้ไฟอ่อน จากนั้นใส่กระเทียม ใส่ขิง ตะไคร้ รากผักชี จากนั้นก็ผัด ผัดได้2 นาทีนะครับ จากนั้นใส่พริกแดงที่เราบดไว้ บดหรือสับละเอียด แล้วก็ผัดต่อ ใส่พริกแดงแล้วผัดมาได้2 นาที ใส่พริกไทยดำที่เราบุบไว้ แล้วก็ผัด ผัดมาได้2 นาทีนะครับ ใส่อบเชย ป่วยกั๊ก ลูกกระวานขาว การพลู แล้วก็ผัดต่อ ผัดมาได้2 นาทีนะครับ ใส่ไก่ แล้วก็ผัดคลุกให้ทั่ว พอคนจนทั่วแล้วนะครับ เราจะเร่งไฟขึ้นนิดนึง แล้วก็ปิดฝา ระหว่างที่ปิดฝานะครับ คุณก็กะเวลาสัก 2-3 นาทีนะ คุณก็เปิดมาคนสักทีนึง เวลาคนเนี่ย คนให้ถึงก้นหม้อเลยนะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝามาได้ประมาณ 6-7 นาทีนะครับ ให้คุณดูที่เนื้อไก่นะ ตอนนี้เนื้อไก่เปลี่ยนสีแล้ว เราก็จะเติมน้ำ พอเติมน้ำแล้วใส่เกลือ ใส่ผงปรุงรส คนให้ทั่ว ใส่มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ คน จากนั้นปิดฝา ปิดฝามาได้ 30 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วเนาะ เราก็จะเบาไฟลง เราจะเบาไฟลงโดยใช้ไฟอ่อน แต่ในหม้อเนี่ยจะต้องเดือดแบบนี้เนาะ เดือดน้อยๆแบบนี้ การตุ๋นโดยใช้ไฟอ่อนเนี่ยจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยนุ่ม แล้วพวกหอมหัวใหญ่มะเขือเทศเนี่ยจะซึมเข้าเนื้อไก่ได้ดี ปิดฝา ปิดฝามาได้ 15 นาที เราก็จะปรุงรส ใส่น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว ใส่หอมเจียว ผักชี ผักชีฝรั่ง จากนั้นก็คน เรียบร้อยนะครับ ต้มซุปไก่แบบเบตง ปิดไฟได้เลย
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับต้มซุปไก่แบบเบตง รสชาติจะมีรสเปรี้ยวนำนิดๆ แล้วก็มีรสเผ็ดตาม ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ กลมกล่อมอร่อยมาก ลองทำดูนะครับ เครื่องเทศทุกอย่าง ทั้งพริกผงอินเดีย มาซาล่า ผงกะหรี่ ขมิ้นผง มีขายในเพจนะครับ มีทั้งแบบชุดเล็กและชุดใหญ่นะครับ ตลอดจนพวกเครื่องไม้เนาะ
ครูลิฟมีคอร์สเรียนทั้งหมด 8 คอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง ข้าวหมกและบริยานี่ โรตีนมเนย นานและมัตตบะ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง 2. ทำซาโมซาง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ครัวบ้านงาน คอร์สเรียนทุกคอร์สผ่อนชำระกับครูลิฟโดยตรงได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทั้ง 8 คอร์ส ครูลิฟมีโปรโมชั่นพิเศษจากราคา 4,192 บาท เหลือ 2,999 บาท